สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สามสิบนะคะตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบหกซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะนะคะพี่น้องคะจะสิ้นสิ้นเดือนแล้วอีกวันเดียวนะป้าหมอก็จะจะลงคลิปให้ทันนะคะดวงใครเฮงมีโชคลาภนะช่วงนี้ลงคลิปช้าหน่อยป้าหมอมีภารกิจยังไงแล้วก็ติดตามรับฟังรับชมแล้วก็ขอกำลังใจนะคะช่วยกันแชร์หน่อยค่ะพี่น้องค่ะเนาะเปิดการมองเห็นให้กับคลิปหน่อยนะคะพี่น้องนะว่าอย่างนั้นกันไม่งั้นแล้วก็จะอยู่กันไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะช่วยกันนิดนึงเนาะแล้วก็ขออภัยด้วยในบางครั้งนะคะเนื่องจากว่าการทำนายดวงเป็นการดูโดยรวมของพี่น้องทั้งแปดวันเกิดเนาะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งนะแต่ก็บอกแล้วว่าจะต้องเอาแนวทางที่ไพ่ยิปซีนั้นไปปรับใช้ค่ะพี่น้องค่ะมันไม่ตรงหรอกค่ะพี่น้องค่ะไม่ตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าถ้าจะให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ดูดวงส่วนตัวตามกำลังนะคะพี่น้องค่ะมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเนาะแล้วแต่ว่าพี่น้องจะมีกำลังประมาณไหนนั่นเองค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยนะคะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะ นะพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ก็ยังคงมีภาระงานหนักๆนะที่จะต้องเคลียร์สะสางเนาะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์ให้ระมัดระวังนะคะบริวารจะทิ้งภาระงานทิ้งความเดือดร้อนไว้ให้หน่อยนึงนะคะพี่น้องจะต้องรับภาระงานเองเห็นไหมคะเรื่องงานเลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องงานนะเป็นหลักเนาะอ่ายังไงแล้วเรานะคะพี่น้องวันอาทิตย์เป็นผู้นำนะคะยังไงก็จะต้อง รับภาระนั่นเลยค่ะนะคะอ่าด้วยความที่เราเป็นคนขยันและอดทนแต่ว่ายังไงแล้วพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้ขอความช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็ยังคงได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีและยังคงผลักดันพี่น้องวันอาทิตย์สนับสนุนในทุกเรื่องอยู่ดีเนาะด้วยไพ่จักรพรรดินั่นเองค่ะพี่น้องค่ะฉะนั้นคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะที่เราจะต้องวางแผนค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งศูนย์ห้าสี่ หนึ่งศูนย์ห้าสี่ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะพี่น้องวันจันทร์เดอะซันพบทางออกทางสว่างนะคะหมดเคราะห์มีโชคมีลาภนะคะดวงเปิดเนาะสิ้นเดือนนี้และเริ่มเดือนใหม่พี่น้องวันจันทร์ก็จะโอเคนะในเรื่องของการงานก็โดดเด่นนะคะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะมีโอกาสนะปรับเปลี่ยนการงาน กิจการนะคะให้เป็นไปในทางที่ที่ดีขึ้นนะคะอ่าเจริญก้าวหน้านั่นเองค่ะพี่น้องวันจันทร์แล้วก็มีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะคะส่วนบริวารครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะมีความรู้สึกว่าลงตัวอบอุ่นนะคะและก็ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวเป็นอย่างดีนะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะถือว่าโอเคค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขเกี่ยวข้องกับ บริวารครอบครัวลูกหลานคนรักของเรานั่นเองค่ะนะคะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเก้านะคะแล้วก็แปดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารก็ยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่ยังคงกำกับนะอ่าดูแลบริวารนะคนในเอ่อบริวารในที่ที่ทำงานหรือกำกับในเรื่องของอ่าจัดการในทุกอย่างพี่น้องวันอังคารนะคะยังคงเป็นแม่ทัพแม่กองอยู่นะคะและก็ในวันพรุ่งนี้ก็น่าที่จะออกเดินทางเนาะทำกิจทำการนะคะหรือพักผ่อนไปด้วยในตัวนะมีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่นะอย่างอารมณ์ดีคือพี่น้องวันวันอังคารเนาะในวันพรุ่งนี้นะคะและก็อ่ะระมัดระวังเลยค่ะพี่น้องคะเรื่องของ เอ่อบริวารนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังพี่น้องวันอังคารละนะคะแล้วก็ระวังในเรื่องหุ้นส่วนถ้าจะหุ้นส่วนในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังนะคะพี่น้องคะนะระมัดระวังเลยนะคะพี่น้องคะนะแต่ยังไงแล้วพี่น้องวันอังคารก็ยังเกิดความอุดมสมบูรณ์และควบคุมเรื่องต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะด้วยไพ่ The World ขึ้นนะคะยังไงก็จัดการได้อยู่ดีระมัดระวังเรื่องของหุ้นส่วนค่ะพี่น้องคะในวันพรุ่งนี้และก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะอ่าสุขภาพในเรื่องของไขมันความดันนะคะหรือในส่วนของหัวใจนี่ระมัดระวังนะคะพี่น้องคะอ่าอย่าให้มันกำเริบขึ้นมาถ้าใครเป็นอยู่ค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลขศูนย์ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง สอง หนึ่งค่ะพี่น้องวันวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะนะคะสำหรับพุธกลางวันไม่สบายหรือเปล่าคะพี่น้องคะนะคะนอนนิ่งเลยนะคะอ่าลุกขึ้นมาค่ะนะมีเรื่องน่ายินดีในวันพรุ่งนี้มีข่าวดีมีเรื่องฉลองความสำเร็จนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้นะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็มีโอกาสนะคะเกิดรักหวนในกรณีที่เอ่อในกรณีที่ นะคะในกรณีที่นายๆกันอยู่ก็อาจจะเกิดรักหวนแต่ในขณะเดียวกันก็ขึ้น Devil นะใครที่มีรักสองเศร้าสามเศร้าเนี่ยพี่น้องคะนะเราระมัดระวังให้ดีนะขึ้นซาตานนะไม่ค่อยที่จะโอเคนะคะพี่น้องรวมถึงว่า ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงนะคะการเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันไม่ค่อยที่จะโอเคทั้งสิ้นเลยเนาะสำหรับพี่น้องพุธกลางวันเนาะในวันพรุ่งนี้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราพลาดด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขสี่ สามแล้วก็ห้า หนึ่ง สี่ สาม ห้า หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนเซ็งเป็ดเลยเซ็งเรื่องอะไรเอ่ยคะนะสิ้นเดือนแล้วอย่าเซ็งค่ะนะคะลุกขึ้นมาค่ะแต่เซ็งเรื่องเงินในวันพรุ่งนี้มีเงินเข้านะคะไม่ได้เงินเดือนก็มีออเดอร์นะคะสั่งสินค้าเรามารัวๆนะคะแต่ภาระงานก็ยังคงที่จะต้องเคลียร์นะคะเคลียร์ให้เสร็จในสิ้นเดือนนี้นะคะและก็บางท่านก็จะมี plan ที่จะออกเดินทางออกนอกพื้นที่ไปนะคะอืมแล้วก็มีความเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังนะ อีกกรณีหนึ่งนะคะในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะพี่น้องขานะรู้สึกว่าไม่ค่อยที่จะลงตัวน้อยๆกันนะคะปรับความเข้าใจกันด่วนไม่อย่างนั้นจะนะพลังกันสักระยะหนึ่งเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนระมัดระวังเป็นอย่างดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลข มาจากนะคะเลขที่มีคนส่งข่าวนะคะหรือเลขหน้าไพ่ป้าหมอก็ได้ค่ะส่วนเลขหน้าไพ่นั้นให้เลขอะไรมีเลขสี่ สาม เจ็ด แปด สี่ สาม เจ็ด แปดค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นนะคะ ขึ้นเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญนะคะ คือเรื่องเงินเด่นนะคะอัศวินเหรียญอีกต่างหากนะ ทุกการเดินทางมีเม็ดเงินเข้ามามีเม็ดเงินเข้ามาค่ะ ในวันพรุ่งนี้หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะโอ้ยเงินเงินเงินทั้งนั้นเลยทำอะไรก็แล้วแต่จะมีการแบ่งกำไรมีเม็ดเงินเข้ามาแล้วล่ะค่ะนะคะ พี่น้องคะและรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ข่าวดีในเรื่องงานข่าวดีในเรื่องเงินข่าวดีในเรื่องบริวารข่าวดีทุกข่าวดีนะ จะบังเกิดขึ้นกับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะนะโอเค เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองหรือเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหนึ่งสี่นะคะ แล้วก็แปดหกหนึ่งสี่แปดหกค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันศุกร์นะมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะทำนะลงมือทำสักอย่างหนึ่งค่ะ ทุกอย่างลงตัวโชคดีในเรื่องของบริวาร และเขาบอกว่าพี่น้องวันศุกร์มีความรู้สึกว่านะคะประคับประคองนะคะ ในการใช้ชีวิตเนี่ยนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะไม่ประมาทเนาะพี่น้องวันศุกร์นะคะ ในวันพรุ่งนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะเอ็นก็กระดูกนะสายตาดวงตารวมถึงว่าบาดเจ็บเล็กบาดเจ็บน้อยนะคะ พี่น้องคะอ่ะเกิดจากกรณีอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มีหนึ่งอย่างสองอย่างให้พี่น้องวันวันศุกร์นะคะ ที่จะเลือกนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะคะขึ้นดาบสวมมงกุฎแต่มีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันศุกร์ก็จะแก้ไขปัญหาได้เป็นอย่างดีแล้วก็ชัวร์ด้วยนะคะ พี่น้องค่ะเนาะเออไม่ได้จริงโจ้นะคะ นี่จริง ๆ เลยนะคะ พี่น้องค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะใครที่กังวลเรื่องอะไรอยู่นะ ในวันพรุ่งนี้จัดการได้ทุกเรื่องค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขเจ็ดนะคะสี่สองหนึ่ง เจ็ดสี่สองหนึ่งค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกัน The Lover ขึ้นนะคะอ่าบางท่านก็อาจจะตกอยู่ในห่วงของความรักนะคะ เจอรักซ้ำรักซ้อนนี่ระมัดระวังอึดอัดกดดันตัวเองเอ๊ะจะเอายังไงดี ประมาณนี้ได้ด้วยนะคะ พี่น้องวันเสาร์เนาะแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของ สุขภาพค่ะนะคะปวดเนื้อปวดตัวนะ แล้วก็อย่าหาความทุกข์ใส่ตนเองอย่าหาความเดือดร้อนใส่ตนเองนะคะ อันนี้ด้วย แล้วก็ดีเด่นในเรื่องของการงานโปรเจกต์งานกิจการนะคะโอ้มีโอกาสเริ่มงานใหม่มีโปรเจกต์งานเข้านะคะอ่าและก็เรื่องเงินก็เด่นมากเลยนะคะ มีเม็ดเงินเข้ามานะคะ มีโชคมีลาภเข้ามีเงินก้อนใหญ่เข้ามือเนาะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะคะ ดีระมัดระวังเรื่องความรักความสัมพันธ์และระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะ เลขนำโชคมาจากไหน มาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองนะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลขหกแปดนะคะ แล้วก็หนึ่งสี่ค่ะหกแปดหนึ่งสี่ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ